สวัสดีค่ะนักเรียน เราก็กลับมาพบกับการเรียนการสอนวิชานาฏศิลป์กับคุณครูโจอี้นะคะ ยินดีต้อนรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ที่น่ารักทุกๆคนค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ ไปเรียนพร้อมๆกันเลยค่ะ กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ วิชา นาฏศิลป์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 คุณครูผู้สอน คุณครูฉัตราภรณ์ลีทหาร หรือคุณครูโจอี้นะคะ ก่อนที่เด็กๆจะเริ่มเรียนกัน เด็กๆมาดูเกณฑ์การให้คะแนนรายวิชานาฏศิลป์กันก่อนนะคะ คะแนนเต็ม 100 คะแนน แบ่งออกเป็น 1 ค่ะ คะแนนเก็บ 50 คะแนน คะแนนเก็บแบ่งออกเป็นใบงาน แบบฝึกหัด แบบทดสอบ หรือทักษะปฏิบัตินะคะ 2. สอบกลางภาคเรียน 20 คะแนน และ 3. สอบปลายภาคเรียน 30 คะแนน รวม 100 คะแนนค่ะ หนังสือเรียนที่ใช้เรียนนะคะ จะใช้หนังสือศิลปะเล่มสีส้มค่ะ และแบบฝึกหัดใช้เล่มสีส้ม หน้าปกจะเขียนว่าดนตรีนาฏศิลป์นะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เรื่องจินตนาการสร้างสรรค์ ตัวชี้วัด ส 3.1 ป 5/2 แสดงท่าทางประกอบเพลงหรือเรื่องราวตามความคิดของตน จุดประสงค์การเรียนรู้ ข้อที่ 1 อธิบายเกี่ยวกับประโยชน์ของการแสดงท่าทางประกอบนิทาน 2. แสดงท่าทางประกอบนิทาน และ 3. ชื่นชมการแสดงท่าทางประกอบนิทาน ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะเรื่องจินตนาการสร้างสรรค์ในหัวข้อที่ 1 นะคะ เด็กๆจะเรียนเกี่ยวกับการแสดงท่าทางประกอบนิทาน ก่อนอื่นเรามาดูความหมายของนิทานกันก่อนนะคะ นิทานหมายถึงเรื่องเล่าที่สืบต่อกันมาจากอดีตจนถึงปัจจุบัน แล้วนำมาเล่าสู่กันฟัง อาจมีเพิ่มเติมจากเรื่องจริงหรือเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจากจินตนาการของผู้เขียนนั่นเองค่ะ ต่อไปเราไปดูประเภทของนิทานกันเลยนะคะ ประเภทของนิทานสามารถแบ่งออกเป็น 8 ประเภท ได้แก่ 1. นิทานปรัมปรา หมายถึง นิทานที่มีเนื้อหาที่เพ้อฝัน เป็นการสมมุติขึ้น ตัวละครในเรื่องมีความกล้าหาญ มีอิทธิฤทธิ์ และจบลงด้วยความสุขค่ะ เช่น ปีเตอร์แพน แจ็คผู้ฆ่ายักษ์ เป็นต้น 2. นิทานศาสนา หรือนิทานเกี่ยวกับศาสนานะคะ หมายถึง เป็นนิทานที่เกี่ยวกับศาสนา พระเจ้า นักบวชต่างๆ มีประวัติอภินิหารหรืออิทธิฤทธิ์ เช่น เรื่องพระเยซู และนักบุญต่างๆ ถ้าเป็นประเทศไทยก็จะเป็นหลวงปู่ทวด นิทานชาดก เป็นต้นนะคะ 3. นิทานวีรบุรุษหมายถึง นิทานที่กล่าวถึงคุณธรรม ความสามารถ ความเฉลียวฉลาด ความกล้าหาญของบุคคล ส่วนมากจะเป็นวีรบุรุษของชาติหรือบ้านเมืองนะคะ แก่นเรื่องของนิทานวีรบุรุษนั้น จะเป็นเรื่องราววีรกรรมของตัวเอก ซึ่งเกิดจากการต่อสู้เพื่อคนส่วนใหญ่ การผจญภัยต่างๆที่กล้าหาญเกินกว่าความเป็นจริง เช่น พระร่วงวาจาสิทธิ์ ตำนานสมเด็จพระนเรศวร เป็นต้นค่ะ 4. นิทานท้องถิ่น นิทานท้องถิ่นหมายถึง นิทานที่เกี่ยวกับความเชื่อต่างๆ ขนบธรรมเนียมประเพณี อาจมีเค้าโครงความเป็นจริงอยู่บ้างนะคะ เช่น ผาแดงนางไอ่ สาวเครือฟ้า เป็นต้นค่ะ 5. นิทานตลกขบขัน หมายถึง นิทานสั้นๆค่ะ ที่สร้างอารมณ์ขันให้แก่ผู้ฟังและผู้อ่าน โดยแสดงความมีไหวพริบของตัวละครนะคะ เช่น หัวล้านนอกครู ศรีธนญชัย เป็นต้นค่ะ เราไปดูนิทานประเภทที่ 6 กันเลยนะคะ นั่นก็คือ นิทานอธิบายเหตุและผลค่ะ หมายถึง นิทานที่เป็นเรื่องที่มีการตอบคำถามว่าทำไม เพื่ออธิบายความเป็นมาของบุคคล สัตว์ ปรากฏการณ์ต่างๆนะคะของธรรมชาติ อธิบายชื่อสถานที่ต่างๆ เช่น เหตุใดกาจึงมีสีดำ ทำไมมดทะนอยถึงเอวคอด เป็นต้นค่ะ 7. นิทานเกี่ยวกับผี หมายถึงนิทานที่มีตัวละครเป็นผี วิญญาณ ทั้งผู้เล่าและผู้ฟังค่อนข้างเชื่อเกี่ยวกับความเป็นจริงนะคะ นิทานเรื่องเกี่ยวกับผี เป็นนิทานที่สะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อของคนไทยด้วยนะคะ เชื่อในเรื่องวิญญาณ ภูตผีปีศาจต่างๆได้อย่างชัดเจน เช่น แม่นาคพระโขนง เป็นต้นค่ะ และ 8. นิทานเกี่ยวกับสัตว์ หมายถึงเป็นนิทานที่มีตัวเอกเป็นสัตว์นะคะ แต่สมมุติให้มีความนึกคิด การกระทำ การพูดได้เหมือนมนุษย์ค่ะ นิทานเกี่ยวกับสัตว์นะคะ จะเล่าโดยมีเจตนาจะสั่งสอน คติธรรมอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างชัดเจน ก็จัดเป็นนิทานคติสอนใจด้วยนะคะ เช่น ลูกหมู3ตัว สุนัขกับเงา เป็นต้นค่ะ เมื่อเด็กๆได้เรียนถึงความหมายของนิทาน และประเภทของนิทานไปแล้วนะคะ เด็กๆมาดูความสำคัญของนิทานค่ะ เพื่อรังสรรค์สู่จินตนาการนะคะ นิทานมีบทบาทสำคัญต่อการถ่ายทอดการเรียนรู้ค่ะ เพื่อเสริมสร้างบุคลิกภาพ มีพลังโน้มน้าวความคิดนะคะ บวกไปถึงทัศนคติ และแสดงพฤติกรรมของแต่ละบุคคลได้ดีเลยค่ะ รวมทั้งมีความสำคัญต่อชีวิตมนุษย์และสังคมในหลายๆด้านนะคะ โดยสามารถสรุปได้ดังนี้ค่ะ 1. นิทานเป็นเครื่องช่วยให้มนุษย์เข้าใจสภาพของมนุษย์โดยทั่วไปได้ดียิ่งขึ้นค่ะ 2. นิทานเป็นเสมือนกรอบนะคะ ล้อมชีวิตให้เราอยู่ในสังคมนั้นๆได้ตามความถูกต้องค่ะ 3. นะคะ นิทานทำให้มนุษย์รู้จักสภาพชีวิตท้องถิ่นค่ะ 4. นิทานเป็นมรดกของชาตินะคะ ในฐานะเป็นวัฒนธรรมประจำชาติที่สืบทอดกันมา 5. นิทานเป็นเครื่องบันเทิงใจยามว่างของมนุษย์ค่ะ และ 6. นิทานช่วยสร้างจินตนาการ ความคิดสร้างสรรค์ และแรงบันดาลใจในความคิดของตนเองด้วยนะคะ การบ้านสำหรับวันนี้ให้นักเรียนทำการบ้านในหน้า 105 จะอยู่ในแบบฝึกหัดเล่มสีส้มนะคะ โดยเด็กๆดูรูปภาพแล้วตอบคำถามให้ครบทุกข้อนะคะ จากนั้นเมื่อเด็กๆทำเสร็จส่งงานผ่านทางไลน์ค่ะ โดยให้เขียนชื่อ นามสกุล ชั้นและเลขที่ของตนเองนะคะ ส่งลงในอัลบั้มส่งงานวิชานาฏศิลป์ค่ะ กรุณาตรวจสอบให้เรียบร้อยก่อนเด็กๆจะกดส่งรูปภาพเสมอนะคะ เด็กๆ อย่าลืมทำการบ้านนะคะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในการเรียนการสอนครั้งต่อไป อย่าลืมไปกดติดตามช่อง YouTube ครูฉัตราภรณ์สอนรำด้วยนะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าไปละค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ